ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเต็นท์ก้านอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวกไททันเนาะไม่ควรพลาดนะคะ วันนี้เราจะพามาดู MITSUBISHI TRITON นะคะ แต่งซิ่งเนาะมาพร้อมล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ คุณนาริน ภายในก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าเนาะ พวงมาลัย power airbag ABS นะคะ เกียร์ธรรมดา วิทยุ CD MP3 เนาะ เป็นยังไงบ้างภายในสวยสะอาดมาก เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 174,000 กิโลนะคะ นี่ สวยมาก สีดำ ตัวเตี้ยเนาะ นี่ แล้วเรามาดูส่วน ด้านข้างกัน เท่มาก เท่ดุดันมากเลยนะคะ มาแถมแม็กไลเนอร์ให้ด้วย เป็นเครื่อง Common Rail นะคะ 2.5 เนาะ สวยจริงๆนะคะคันนี้ สำหรับสายซิ่งไม่ควรพลาดนะคะ ส่วนตัวรถนี่จะเป็นปี 2558 นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซล ราคาของน้องจะอยู่ที่ 289,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทเอง ผ่อนนานถึง 84 เดือน ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาในเพจ Facebook ก้านเจริญยนต์รถยนต์มือสองได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ Line @ก้านเจริญยนต์นะคะ รับตีเทิร์นด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องยังใหม่ๆอยู่เลย ดูสิ นี่เครื่องเดิมนะคะ เครื่องยนต์ 2.5 เนาะ 128 แรงม้า ดีเซลนะคะ นี่คือเสียงสตาร์ทเนาะนี่ล้อแม็ก โหลดเตี้ยให้แล้วเท่มากเท่ผุดๆไปเลยงวดก็ไม่แพง พลาดไม่ได้ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะได้ชมเจ้ามิตซูตัวนี้แล้วเนาะบอกเลยว่าโดนใจสายซิ่งสุดๆดุดำ เท่นะคะเอาใจวัยรุ่นเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถทักเพจ ที่ก้าเจริญยนต์ อุบลราชธานีเนาะรับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ให้ราคาสูงด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วคลิปหน้าเจอกันว่าจะเป็นคันไหนฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ